ก็เรนนี่จะอธิบายธรรมะให้ฟังอธิบายธรรมะเลยไม่ต้องมีพิธีพิธองแล้วหรอกพระพุทธเจ้าท่านแนะนำจกเตือนพุทธบริษัทให้พากันเดินตามทางพระองค์ระองค์บอกทางให้ ทางที่จะไปสู่สุขติเรียกว่าเป็นท้นทางขึ้นไปสู่สุขติมี้สามขั้นรือที่เรียกว่าบันไดสามขั้นระนไดทางสามขั้นและบันไดสามขัน้นนี้พระองค์เทศสดาว่าทานางคือการให้ สีดังคือการรักษาสิ่งภาวนานัา่งคือการเจริญภาวนาน่า่นบอกว่าเอกจังสักขังคัจจินี่ทางไปสู่สุขติสวรรค์เอกจังโมขังคัจจินอกจากนั้นแล้วพ้วนเสียซึ่ง ว่าจางสงสารสมโมเขาทำนี่สังสยังอย่าไปสงสัยเลยท่านบอกว่งทางทางสามอันนี้ไปเถอะไปไปเถอะไม่ต้องสงสัยหรกต้องถึงที่สุดแน่นอนทางที่พระองค์แน่นำไว้นั้นค่วงขววงมากการทำทาน ที่เรียกว่าทานังในที่นี้มากมายกวา้วางขวงเหลือเกินอันเทศนาถึงเรื่องทานในพระวินัยที่พุทธศาสนิกชนควรที่จะรู้ไว้ว่าอันนาปาหนังวัดถังยาหนัง มาลาคันถังวิเลปนังมาว่าจะถังปอดีเปยังที่เมต่ีาสักวัตถุทานังเท่าไทานจิตป,ประการนี้นั่นเลือกเอาคนจะทานอะไรก็เอาให้เข้าเป็นทานพอดีเพราะมันมีอยู่ในตัวของเราทุกคนในบ้านในเรือนพองเรามีมัด ไม,ไม่ไม่เป็นของหายากใครๆก็มีถึงนั้นเน่ยในบ้านในเรือนของเราต้องมีเข้าวถึงนั้นเน่ยจะทานเข้าก็ได้เป็นของง่ายนิดเดียวปานังคือให้น้ำเป็นฐานนีง่ายที่สุดไม่ใช่แต่น้ำสมน้ำหวานน้ำปลาหน้าต่างๆ น้าพ่าเ็าเอาถออให้ทานได้เหมือนกันง่ายนิดเดียวแต่ตักมาทำบุญทงทานได้เท่านั้นงานนั้นคือให้ทานยุยออยานเป็นพาหนะคืออย่าอายานภาหนะให้เป็นทานเราไม่ต้องทานมากหรอกทานงเก้าบาทสิบาทเท่านั้นก็ได้ยานไม่ต้องไปซื้อเอารถยนต์ถ ไปอะไรหรอกทานชิบบาทเท่านั้นก็นได้ทางง่ายนี้เดียววัดทังยานังคือว่าให้ผ่าเป็นทางเรามีอยู่พาแล้วคนนุ่งห่มอยู่ทุกวันทุกวันอันนี้อาจจะยากสั้งหน่อยมีเฉพอะใช้พอสอยมาสามารถจะให้ทานก็มีบางคน มาลาคันทางมิเลประนังคือให้ดอกไม้ทูกเทียนเครื่องหอมเครื่องย้อมต่างๆที่เราทำบนทำฐานได้ท้งนั้นดอกไม้ผ้องถิในป่าในโรกไม่เอาดอกมาวางกับนีให้ป่ากันมีควรที่เราจะทำบนทำฐาน าหากวัวดีหาดอกไม้ดีดก็ได้ดอกไม้ในบ้านในเมืองของเราก็มีสมงีอารวาสทัศน์งวิเลปนังอารวาสถัศน์งพอดีไปอย่างให้ที่อยู่ที่อาศัยอันนี้ก็ยากส้กงหน่อยเพราะเอาไของซื้อยากเดี๋ยวนี้ปฏดีไปย่างให เครื่องแสงสว่างเป็นฐานนี่พระอ,องค์สอนให้เราไม่รู้จักที่จะทำบุญของเรานี่เราทำบุญได้ทั้งนั้นท่านบอกงั้นบางคนนอนเฝ้าอยู่มีของเรานี่แต่ไม่สามารถจะทำบุญพระองค์ยิ่งสอนให้พวกเราทำบุญสอนให้เราทำทาง ขอให้ตั้งจิตไห้ดีเถอะตั้งจิตมุ่งมั่นป่ารถนาที่จะให้เป็นบุญเมตุสต่นน้เป็นบุญทั้งมเหรอไม่ต้องมากมายหอกความที่จะไปสู่สุคติสวรรค์มีเท่านี้แหละไม่เอาอื่นใ,ใดเลยหรอกคนที่ที่จิตตั้งมั่นป่ารถนาบุญกุศล เพื่อประโยชน์ของตนแล้วทำนิดเดียวก็เป็นบุญเป็นกุศลมากมายบุญไม่ใช่อยู่ที่วัตถุมากๆของมากๆเราจะเป็นบุญนั้นคนที่ทำบุญของมากๆนั้นคือต้องการเอาเกียรติเอาหน้าต้องการเอาชื่อเสียงต่างากถ้าหากคู่ต้องการบุญยางกีก่างจังแล้ว ไม่เลือกของนิดเดียวก็เป็นบุญกุศลมากมายยิ่งของมากยิ่งกุศลไอ้ยิ่งกุศล,ลมากมุนกว้วงขววงมากขึ้นไปคนทำบุญไม่รู้จักตัวตบุญปัญญาจิตคันรู้จักตัวตบุญแล้วนั้นบุญเกิดที่หัวใจของเรา ใจของเราใส่สว่างมองเห็นหมดวัตถุทั้งจิตประกานี่เป็นบุญทั้งนั้นทั้งจิตไม่ใส่สว่างไม่ใสสะอาดไม่เห็นสักอย่างเดียวจิดมดนีของอยู่ก็บปกปิดไว้หมดไม่ไม่สามารถที่จะสละทำบุญได้ เท่านี้แหลตัวบุญคือใจใจสว่างและใสัส้มันจะอาเดล้วเป็นตัวบุญขึ้นมาทั้งนะังน้นคราวนี้สำหรับค่าวว่าตรงม,มีเรื่องข่าวว่ามันไดสามขันที่จะไปสู่สวรรค์นอกจากนั้นอีกถ้าไปถึงสวรรค์แล้ว เป็นไปเพื่อพะนิพานอีกเหมือนกันอันนั้นมันยากอยู่แต่น้อยขอให้ได้ขั้นสามขั้นบองต้นนี้เถอะแต่ว่าบุญเหล่านี้นั้นเป็นของยากที่จะรักษาไวไ้ใดผู้มีบุญในใจของตนอย่างทำทุกวันทุกวัน ศึกษารักษาพยายามไม่จิตเสื่อมจากบุญกุศลทุกวันทุกคืนคิดใจแน่วแน่ในการบุญการกุศลเมื่อเป็นเชั้นแล้วเราทําบุญอะไรก็รักษาสถานั้นไว้ไม่ให้เสือ่อมแต่ว่าบุญส่วนนี้มันมักจะ ตกขันใดสามคันใดดิ้ายทายก็ทำทบุญจริงๆเลยใจแน่วแน่เต็มที่บางทีมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันกระทบกระเทือนด้วยคนก็นดีเรื่องสิ่งต่าง,งๆก็ดีม่ากระทบกระเทือนเดือดร้อนไม่ต้องอื่นไกลล่ะตจเพียงว่าเ้าของทำของหกเท่านั้นแหละ เลยจิตเศร้าหมองเลยทั้งของแตกเศร้าหมองเลยมันยากตรงนี้ยากที่รักษาไว้ได้เหตุน,นั้นจึงควรที่จะคิดพิจารณาถึงบุญนี้ตลอดเวลาบุญคือตัวจิตถ้าเข้าถึงจิตแล้วจใจคิตใจฟองใสอย,ยู่เสมออันนั้นจะรักษาไว้ได้นานหน่อย วันนี้เรืเทศนาสำหรับคารวะทั่วทั่วไปพุทธบริษัททั่วไปหมดที่นับถือพุทธศาสนาต้องจิตใจกว้างขวางเบิกบานจิตใจอิ่มเอิบในการบุญกุศลจึงได้ชื่อว่าพุทธศาสนิกชนเทศกะพระอารินิ ผู้บวชเพศในเรื่องศินขึ้นไปศิลส,สมาธิปัญญาพระอะไรอพ,พระหรือผู้บวชไม่สามารถที่จะสอแสแหงหาทานยมถูตทั้งหลายเานั้นได้ รักษาสินเคร่งคัดบริบูรณ์ลนไม่สามารถที <Okay. S 1> ่รักษาจะรักจะหาของนั้นานของวัตถุจิตของวัตถุทานจิตการนนั้นได้จึงว่าให้รักให้ทําทานในให้ให้รักษาสิทการรักษาสินนึงเป็นทานในตนต เป็นอภัยทานยู่ในตัวไม่ข่าสัตว์ลักษาควาพืพาาติผิดวิชชาจาร์ต่างๆนั้นเป็นอภัยทานนั่นแหละสมาธิแน่วแน่เต็มที่ไม่คิดถึงการวุ่นวี่นวนว,นวายทั้งหลายลเรื่องแสวงหาไม่ต้องคิดหรอกจิตแน่วแน่เป็นสมาธิ แล้วาให้เกิดปัญญาพิจารณาสอบสอบสิ่งทั้งหลายทัวมดที่ประผานที่ที่ประผานเนกิดความรู้เท่ารู้ตัวหมดอันนั้นเป็นปัญญาสอนนั่นแต่ให้รักษาศินและกับภาวนาทำอะไรได้ปัญญาสอนสมาธิปัญญาสินสมาธิปัญญามิสสาเหมือนกันแพทย์มิสาเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นบันไดขั้นหนึ่งเหมือนกันมัาเป็นบันไดาสามขั้นเหมือนกันที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานถ้าหากว่าพุทธบุตรศาสานาหนี้เป็นผู้มีศีลแล้วทานมดเดาเก่าวเป็นเอง ใจมันเบิกบานก่วงขวงม,มันปลดไม่ได้ทุกที่จะท,ทาําฐานขอให้มีสินถึกจ้นข้อมูลบริบูรณ์มันก้วงขวเง,งเองเบิกบานเองจิตใจแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทุกทางน,นั่นแหละเมตตาเมตตาก็ไม่หาเกิดขึ้นมาแล้วนะั่นนีศีลในตัวเมื่อรักษาิี บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการแล้วแล้วมาพิจารณางเรื่องสินไม่ต้องพิจารณาเรื่องอื่นล่ะพิจารณาต่ืิอนสินนละสินข้อนั้นก็งดเว้นไดข้อนั้นง,งดเว้นไดง,งดเว้นไดทั้งห้าขอ้อจิตใจจะอิม่มเอ,อิบเบิกบายขึ้นมาในใจ นั่งให้เป็นสมาธิแล้วไม่ต้องเปลี่ยนไปอื่นใจเอาอันเดียวนะ่นหละเป็นสมาธิขึ้นมาเลยเอาชิ้นตัวเดียวเท่านั้นเอาชิ้นเอาชิ้นอย่างเดียวเท่านั้นชิ้นแดงเปลี่ยมแล้วเมื่อเป็นสมาธิขึ้นมาท่นานสมาธิเกิดขึ้นมาในที่นั้นแล้ว <c oughs> มันพิจารณาสอดสองได้ขนาน เรื่องศินที่เราพิจารณาน,นั้นมันเป็นตัวปัญญาในตัวอาจะมาพูดว่าการที่จะรักษาศินได้มันต้องมีปัญญาใช่อนถ้าไม่มีปัญญารักษาศินไม่ได้คนเราที่งดเว้นจากโทษน,น,นั้นเพราะเห็นโทษ เห็นคุณของสินเน้นโทษของการไม่รักษาสินนั่นแหละตัวปัญญาจึงค่อยรักษาสินได้ารรักษาอย่างนี้รักษาสินอย่างว่าเนี่ยมันของท้าววนดีีกลัวที่จะไปสมทนสินเป็นตัว,ตวเป็นกครอง โมเดลเสายงขาดรักษาปะติที่อาจารย์ในต่างงเจอาข้อคือไม่ถึงจิตไม่ถึงใจรักษาเป็นข้อข้อห้าข้อเลยหลายตัวไปแล้วห้าย่างเลยที่เกียจรักษาจินนั้นจินไม่ถาวรถ้าพิจารณาเห็นจินชัด เย็นในตนเองว่าฆ่าสัตว์เป็นบาปกรรมบาปกรรมนี้มันจะทำให้เราไปตกนรกอบายหลายครบหลายชาติงดเว้นจากฆ่าสัตว์เป็นบุญกุศลทำให้จิตใจเราฟองใสสะอาด อาจจจจากความมัวหมองจิตใจแล้วความใสการรักการไม่ไม่รักของเขาหรือประพฤติผิดนอาจารย์การโอุกว่าดื่มสุราไปไหก็เช่นเดียวกันเห็นกรรมของตนที่ตนทำชั่วคิดแล้วปลอดร่ง เห็นกรรของตนที่ตนทำดีคิดใจของใสสะอาดแล้วคราวนี้ค้าเห็นความใสสะอาดของตนคิดใจของใสของตนแล้วจะไปอดรักษาชินได้ไหจะไม่รักษาชินได้ไหคนเราต้องการดีเห็นความดีของตนแล้วก็รักษามันคงน,นั้นจิจริงดีกว่าที่จะไปรักษา ตามพกเป็นพวกเพรอนั้นโดยที่ไม่เข้าใจจึงว่าที่ไม่พิจรารณาเินชัดนั่นเดียวว่าไม่เข้าใจในสิิงรักษาสิทไม่ท้าบอกอันนี้เรียกว่าปัญญามีปัญญาคอยรักษาสินได้มั่นคงปัญญาตอนนี้ใก่อน เอาไปเอาปัญญาสุกนะักเอาปัญญาที่รักษาจินทำพ้านานนี่ช่ก่อนให้มันแน่นแท้นลงไปใช่ก่อนส่วนปัญญาวิเศษนะมันให้ไม่ค่อยเกิดออกให้มันชัดตรงนี้ด้วยใจของตัวเองนะอันนี้แหละจิตใจอันนี้เลยชักกโสปรหนังทัศเทศนาว่า เป็นบันไดคนที่จะขึ้นไปสู่สุคติสวรรค์ไม่จ้องสุขติสวรรค์ที่ไหนล่ะสุคติคือตัวของเรานี่แหละที่จะเป็นคนดีคือป่นานะเรียกว่าสุขติทำตนให้เป็นคนดีเรียกว่าสุคตีนี่สามท่านนี้แหละที่จะทําดีคนเสียจจสามอย่างนี่แล้วไม่ได้เลยจะเป็นคนดีไม่ได้ มีทานมีศีลมีภาวนาเท่านั้นอย่าไปงมงายหาสิ่งอ,อื่นเ้ยจะหาที่ไหนมันจะได้มันจะถูกคนทางอย่างพระเจ้าทรเทศสนาตสอนนี้ไม่มีหร้กทางที่ไปสู่สุกติทางนี้แหละทางที่จะไปหาคนดีเท่าน,นี้แหละเราทำดีสามอย่างนี้ก็เพ็งพอ เอาละ่ะทีเตรานั้นก็ทานนก็นเคยทานมาแล้วรักษาศีนลนก็นเคยรักษามาแล้วส่วนภาวนามีน้อยนักน้อยหนาน้อยคนซึ่จะได้ทําเหตุหน้ามามาในวันนี้ซึ่งมาอยู่ในสถานที่นี้จึงควรที่จะอดกลั้นทำกุเพียนภาวนา อย่าไปเห็นเกิดความเหน็ดคขาเหนื่อยความลำบากยากเย็นนานๆยังมีทีหนึ่งอุตสาพยายามทําให้มันอดทนจะ่หมมันจนเป็นสมาธิภาวนาการทําสมาธิคือให้รักษาให้หาจิตไม่ใช่หาอื่นใจทาอะไรก็เอาเถอะจะภาวนาภาวนาอย่างนี้ฝั่งไหนก็เอาเถอะ คือหาจิตเท่านั้นเนี่ยให้เห็นจิตของตนเองจึงเรียกว่าภาวนาคือวิธีหาจิตนั่นรู้จักว่าจิตของตนคิดนึกสงสยัยปรุงแต่งอะไรต่างให้รู้เรื่องให้เข้าใจว่านั่นเป็นจิต เราไมา่คิดมันึกมมนปรุงไม่แต่งอยู่เฉยไม่ได้เรามันต้องคิดนึกปรุงแต่งเพราะนึกคิดปรุงแต่งแต่ทิ่เรียกว่าคิดนี่ตัวมีตัวเราจึงต้องปริกรรมภาวนาจะใช้อะไรก็เอาพุโทโธพุโทพโธเท่านั้นเอาให้จิตมาอยู่ในนั้นน่ะหรือว่าจะนึก อย่างสัมมาและหังก็เอาหรือยกหนอเ้าหนอเขาอน,นาปาสติมาณาสติได้ทั้งนั้นแหละแต่อย่าไปเอาหลายอย่างเอาอันเดียวหลายอย่างลังรีจิตในแนวแน่จิตไม่รวมเป็นไม่ไม่ไมาอยู่อันเดียวกันไม่ไมาอยู่อันเดียวให้หาจิตให้มันเห็น ถ้าหากจิตไม่อยู่อันเดียวแล้วธรรมดาจิตของเรา,าอันเดียวหรอกไม่ใช่หลายอย่างที่มันมากมายนัน้นคือเราตามจิตไม่ทันจิตมันเร็วที่สุดเร็วยิ่งกว่าลมเสียอีกคิดหนุนคิดนี่ปุมนู้นุนีอนนอน่อะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่องมันไม่อยู่ปกติเราเข้าใจว่าจิตหลายอย่าง ท่านหาแล้วมาอยู่ในอันเดียวแล้วเช่นนึกพุทโธอยู่แน่อันเดียวแล้วมันไม่มีหลายอย่างมีอันเดียวเท่านั้นมีแต่คุณนึกเลยคุณนึกถึงพุทโธพุทโธวันม่อยู่อันเดียวเรียกว่าจับจิตอันนั้นให้มันได้เมื่อนึกพุทโธอยู่อันเดียวแล้วคำที่เรานึกพุทโธนั้นมันจะหายไปแล้วค่ะนี้ เขามันนึกถึงพุทโธเนี่ยคําเดียวน่ะมันพุทโธมันได้หายเลยค่ะนึกถึงผู้ที่ผู้คิดผู้นึกอะนะผู้นั้นอะเป็นตัวจิตอันพุทโธคําว่าพุทโธนะคําปฏิกรรมมันเลยหายไปมันไม่ใช่มันไม่ใช่จิตแต่แล้วค่ะนี่มันเห็นตัวจิตเล้ววิธีที่นึกพุทโธน็คือล่อให้จิตมาอยู่ในที่นั้นต่างหาก อาคิดมาอยู่แล้วคานหนึ่งพระพุทธเ้ยหายไปยังเหลือได้จิตค้เดียวนน่แนะจิตมันใะ,ะ,ะ,ะเดียวมันแท้แทีเดียวมาอยู่พุทโธอ,อันเดียวเท่านั้นแหละพุทโธหายหมดยังเหลือได้จิตอันเดียวนั่นแหละเรียกว่าภาวนาภาวนาเป็นนั่นภาวนาถึงภาวนาแล้วถ้นเมื่อภาวนาเป็นอย่างนั้นเนี่ มันแน่วเย็นอยู่อันเดียวแล้วให้จับตัวนั้นทำมันแน่นแน่นแฟนอย่าอย่าไปสงสัยวอกแวบตอนนั้นนี่อย่างต่ไม่ไม่ไม่ใช่ภาวนานม็ดถึงพุทโธมันเดียวแล้วทันนี้มันรวมเนาะมันรวมอ่ะคานมันถึงจิตแต่มันเข้าถึงใจแล้วค่ะนี่จิตกับใจต่างกันจิตผู้คิด ใจผู้ผู้อยู่ผู้รู้นะเข้าถึงผู้รู้แล้วพัานท่นเมื่อในคิดแล้วก็เข้าถึงใจคือผู้รู้จิตค,คือผู้คิดใจคือผู้เป็นกลางตัวกลางนะแบตัวกลางกันแะเป็นตัวใจไม่มีอดีตอนาคต ลงปัจจุบันค้อคันเมื่อลงปัจจุบันแล้วตัวของเราก็มีแล้วนี่ตัวหายไปไหนวะคือมันยังเหลือที่ใจตัวใจตรวน,นั้นน่ะมันจะไปเกิดในที่ต่างๆในใจตรวน,นั้นอ่ะมันไม่่ายเรากายนี่ตายแล้วเลยทิ้งอันนี้น,นี่ยจึงให้หาตัวใจให้เห็น ถ้าอยากจะรู้เรื่องของใจทำอนี้ก็ได้เราต้องกลั้นใจลองดูกลั้นใจแล้พักหนึ่งไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งหายหยังเหลือจะ่ผูรู้อันนั้นแหละดูใจทัานลงให้ใจลงก็ได้ มันดีมีประโยชน์อย่างนี้ยลมหายใจเวลาเจ็บเวลาเจ็บมากๆแล้วก,การลมหายใจค่อยบาค่อยสงบลงไปนั่นเราเรียกว่าใจแต่ว่าใจนั้น่ให้ลมหายใจนะั้นส้ำนานไม่ได้เนะมันใจจะขาดหายใจไปไหนตาย อันนั้นทดลองดูเฉยๆหน่อยให้รนะู้จักเครื่องวิธีหายใจทงการลมลองดูเอาทำสมาธิภาวนากันเกิดขึ้นมาในตัวมีการกมดีกำชั่วถึงไม่ตั้งใจจะสร้างแต่ประสงคการสาร้างอยู่ในตัว ไม่เกิดขึ้นมาจะมาทำอะไรนี้ไหมไม่มีแบบไม่ทำดีก็ต้องทำชั่วอยู่แลังไนั่นแหละความดีคนชัว่วนะนี่เป็ดกลับนมา,มาหาัดพลานาคือหัดละกรรมทางคนดีวราจอเป็นการละกรม ทำงานชั่วเนี่ยทำั้เสมอว่าทำใจจนกลางกลางไม่มีดีใน่วงนั้นนะต้็เจัดกรรมถ้าทำเข้าถึงใจทำงานหนึ่งนั่นนั่นจะเป็นจักรรมได้หากว่าเราทำได้ชั่วแคงชั่วคู่นขนงานหนึ่งไรยได้เป็นจกรรมชั่วคุื่นทำงานถ้าทำได้นาน มันเกิคข้นจะกการเมานาะฬิกาจิตนั่เป็นคนแต่งกรรมมีคิดตรงใจต,ตรงแต่งนิยแรงแต่งสัญยาสังขารสัตวพัดทุกอย่างมันแต่งมันมีที่กินที่สุดถ้าหากจะตีเข้าไปคุ้มความยึดมั่น ม่คิดไม,ม่รู้ไมาสนใจถึงว่าคิดรู้สนใจเปแต่งินเดาอนถึกสติคุมให้มันทำไม่ให้มันไม่เลยให้มันทำคุมมันทำ,น,ทำนี่คุณเราทำมี่คุมคุณมาเปลงแปง นุ่มเหมือนกันครับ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  <Num>,